ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆก็พบกันอีกแล้วนะครับกับครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้ผมจะมาทำเมนู ผัดคะน้าน้ำมันหอยนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับก็หลักๆก็จะมีคะน้านะครับอันนี้เป็นคะน้าฮ่องกงนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมจะใช้อยู่ประมาณ6 5 4 5 ต้นนะครับก็ผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีด้วยแป้งมันนะครับผมใช้แป้งมันแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับอันนี้ผมโขลกไว้แล้วนะครับเดี๋ยวไปเจียวนะครับแล้วก็เกลือนะครับแล้วก็น้ำมันหอย4ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลวกผักคะน้านะครับแล้วก็วันนี้ผมใช้กระทะนะครับลวกเอาเลยนะครับก็เราตั้งน้ำนะครับเพื่อนๆพอน้ำเดือดเราก็ใส่เกลือนะครับลงไปเลยครับ ใส่เกลือนะครับที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำมันพืชนะครับเพื่อนๆคนให้เข้ากันเลยครับ ที่ผมใส่น้ำมันพืชลงไปเนี่ยก็เพื่อเวลาเราเอาผักคะน้าไปลวกนะครับมันก็จะเพิ่ม สีสันให้ผักคะน้านะครับดูสดนะครับเพื่อนๆดูมันเงานะครับดูน่าทานนะครับ ก็เพื่อนๆครับคะน้าฮ่องกงเดี๋ยวเราก็จะลวกกันเลยนะครับก็คะน้าฮ่องกงก็จะมีแบบ โคนเขาที่ใหญ่นะครับผมก็จะลวกโคนก่อนนะครับเพราะว่าใบเขาจะสุกง่ายอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราแช่ ลงไปก่อนนะครับ เราจะลวกโคนก่อนถ้าเราลวกพร้อมกันพอดีถ้า ก้านมันจะสุกก็พอดีใบมันเหี่ยวแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะแก่แต่ลวกแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับเพื่อนๆเราก็ ใส่ลงไปเลยครับ ลงไปเลย พอเราใส่ลงไปแป๊บเดียวสีเขาก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ จะเริ่มเงาแล้วครับเดี๋ยวเราปล่อยไว้อย่างนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ก็แค่นี้ก็พอแล้วเพื่อนๆเป็นไงครับสีสันครับดูสดไหมครับดูมันเงาไหมครับเดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วเราก็ไปแช่ในน้ำเย็นน็อกน้ำเย็นไว้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆครับเราเอามาน็อกในน้ำเย็นไว้เลยนะครับ แช่ไปในน้ำเย็นนะครับจะทำให้ผักคะน้าเรากรอบด้วยนะครับเพื่อนๆเราแช่ไว้งี้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆครับหลังจากที่เราพักคะน้าเราไว้แล้วนะครับเราก็มาขั้นตอนต่อไปก็เรามาเจียวกระเทียมนะครับที่เรา โขลกไว้นะครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลยครับ เจียวให้หอมเลยครับเพื่อนๆ เอาให้เหลืองเลยครับ เดี๋ยวเราเจียวไปแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆครับเริ่มเหลืองนะครับเดี๋ยวเราตักพักไว้ก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราก็มาทำน้ำผัดกันเลยนะครับเพื่อนๆก็อันดับแรกนะครับเราก็ใส่น้ำมันหอยนะครับ ลงไปเลยครับที่เราตวงไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ น้ำตาลนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยครับน้ำตาล แล้วก็ น้ำเปล่านะครับนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ ก่อนเพื่อนครับผมจะใส่น้ำมันงาลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ ในส่วนของน้ำมันงาถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพื่อนๆเราก็ คนให้เข้ากันเลยครับ เราคนให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆพอเข้ากันได้ที่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆครับหลังจากที่เราคนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะครับก็เดือดแล้วนะครับเราก็มาใส่แป้งมันเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบแบบข้นๆหน่อยก็ใส่ เยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าใครไม่ชอบแบบน้ำเหนียวๆก็ใส่นิดเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็พอเราใส่เข้าไปแล้วเราก็คนๆๆๆเลยครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับผมจะไม่เอาเหนียวมากนะครับเพื่อนๆพอราด นะครับ ก็เพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับเพื่อนๆ รสชาติเป็นยังไงนะครับ รสชาติโอเคแล้วครับเพื่อนๆใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงไปเลยนะครับแต่อันนี้ผมจะเน้นแบบ ออกหวานๆเค็มๆหน่อยๆนะครับเพื่อนๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตักราดเลยครับ ก็เพื่อนๆครับเราก็จัดคะน้าฮ่องกงใส่จานมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาราดกันเลยนะครับเพื่อนๆตักน้ำราดไปเลยนะครับ เราก็ราดไปตรงกลางเลยครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆครับเราราดน้ำซอสของเราลงไปนะครับเราก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เรามาโรยกระเทียมครับเพื่อนๆกระเทียมที่เราเจียวไว้นะครับ โรยลงไปเลยครับ ก็เพื่อนๆครับเราก็โรยกระเทียมเจียวเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆ คะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยนะครับก็ทำเองง่ายๆครับก็อร่อยเหมือนกับที่กินที่ร้านเลยแหละครับ เพราะว่าสูตรนี้นะครับผมลองทำดูแล้วนะครับก็อร่อยแน่นอนนะครับก็เด็กๆก็ทานได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองทำตามกันดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ